สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการเปลี่ยน automatic เพราะปั๊มน้ำมีอาการ ทำงานแล้วไม่ตัดบางทีก็ตัดแล้วไม่ทำงานแต่ว่าอาการหนักก็คือ ทำงานตลอดครับไม่ตัด ทั้งวันทั้งคืน ทำให้มอเตอร์นั้นตัวปั๊มน้ำนั้น ร้อนครับ เหตุเกิดมาจาก automatic เสียครับ ไม่ยอมตัดทำให้ตัวมอเตอร์ทำงานตลอดวันนี้เราจึง มาดูวิธีการเปลี่ยนกันเลยครับ ไปดูกันครับ
อะไรพี่
นี่มันฝักบัวนะมึงเอาอะไรมา สายชำระไม่ใช่เหรอ
แล้วนี่ไม่ใช่ฝักบัวตรงไหน
เปลี่ยนสายชำระไม่ใช่ฝักบัว
อ้าวก็เห็นบอกเปลี่ยนทั้งสายฝักบัวทั้งไอ้นี่ไม่ใช่เหรอผิดตรงไหนอ่ะ
ฝักบัวนั้นเปลี่ยนไอ้นั่นวาล์วฝักลอย
อ้าว
เอามึงผิดแล้วเนี่ย
เห็นบอกเปลี่ยนสาย
ฝักบัวเปลี่ยนวาล์วลอย
อะไรไม่ได้เอามาจบแล้ว ได้ยินว่าฝักบัว
สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้จะพามาท่านผู้ชมมาดูการเปลี่ยน automatic ปั๊มน้ำ ตัวนี้ เห็นไหมครับ มันหักหมดเลย เราหมุนออก ต้องไปปิดน้ำก่อน มาดูกันต่อปิดน้ำเรียบร้อยแล้วถอดปลั๊กไฟเรียบร้อยแล้ว ตัดเลย นี่ ใช้มือหมุนเลยครับ เปิดน้ำทิ้งก่อน เดี๋ยวหาที่เปิดน้ำทิ้งก่อนน้ำมันแรง นี่ครับ มันเสียนะครับท่านผู้ชมปกติเราจะใช้มือกดอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้คือตัวใหม่ที่เราซื้อมา นี่ครับ เป็นหน้าตาแบบนี้ มา ใส่ตัวใหม่เข้าไปเลย
เอาเหรอไม่มีรถฝักบัวนั่นน่ะ
นี่ครับ หมุนเข้าไปเลย โดยที่ไม่ต้องพันเทปนะครับเพราะว่ามันมี นี่ยางดำมาให้เราแล้ว ใส่เข้าไปเลย นี่ใส่เข้าไป แล้วก็ หมุนเข้านี่เลย อย่าใช้กุญแจขันนะครับท่านผู้ชม เอาแค่มือหมุนก็พอ แค่นี้ก็อยู่แล้ว นี่ ก็ปอกสายไฟ
เนี่ยผมวิ่งไปซื้อวาล์วลอยก่อนนะ กุญแจรถอยู่ไหน ผมไปเข้าใจฝักบัวด้วยนะ
ไอห้องน้ำด้านหลังนี่มันไม่ใช่สายฝักบัวนะครับ
อ๋อไปซื้อ วาล์วลอยอยู่ครับวาล์วฝักบัวอยู่ ไปตะกี้ร้านนั้นไม่มี ไฟสองสาย เข้าสายไหนก็ได้ครับท่านผู้ชม เข้าสายไหนก็ได้ไม่เป็นไร พันเสร็จต่อเสร็จก็อย่าลืม เทปพันสายไฟ กันรั่วซึมกันดูดกันช็อต พันหนายิ่งดีนะครับสัก2 รอบ 3 รอบก็ยิ่งดี เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเอง อาการของปั๊มตัวนี้คือ ทำงานตลอด ไม่ยอมตัดและไม่ยอมหยุด บ่งบอกถึงการเสียของ automatic เราเสร็จแล้วเราก็จะลองน้ำดูว่ามันจะตัดไหมอาการที่มันเคยเป็นมันจะหายไหม ถ้าบ้านใครมีอาการดังนี้ก็สามารถเช็คที่ตัว automatic ได้เลยนะครับ เสร็จเดี๋ยวต้องไปเปิดน้ำดู แป๊บหนึ่ง มา
ตัด